สีเสียด
ผักสีเสียด ทางเหนือเรียกผักสีเสียด เนี่ย สดๆ น้องสาวฝากมาเมื่อวาน นี่เขาไปเก็บ มันจะเกิดขึ้นตามทุ่งนา จะมีรสขมเล็กน้อยนะ ถ้าแก่นะ อันนี้อ่อนๆ นี้จะไม่ค่อยขม
ขมน้อย
นี่อร่อย แล้วก็มีอะไรมั่งนี่ มะเขือมื่น มะเขือมื่นก็คือกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ
ต้นหอม ผักชี
ต้นหอม
แล้วก็อะไร มะเขือส้ม
มะเขือส้มเล็ก
อันนั้นเปิดล้ออย่าง ปลาทูเค็ม
ปลาทูอันเนี้ย
แล้วก็เนี่ย สะเลียม สะเลียมก็คือสะเดา อันนั้น
สะระแหน่ ผักไผ่
ผักไผ่ ผักแพว มีงาด้วย แล้วก็พริก พริกหนุ่ม พริกหนุ่ม พริกแด้ ทางเหนือพริกขี้หนูเขาเรียกพริกแด้
เด้ไก่
พริกหนุ่มด้วย พริกหนุ่ม พริกหนุ่มที่ไม่หนุ่มนะ แก่
หนุ่มแก่
พริกแด้โดก็คือพริกขี้หนู พริกกะเหรี่ยง อันเนี้ยแกงใส่ปลาทูเค็ม อร่อย โอ้ย สดๆ ผักสีเสียด บ้านพี่น้องเรียกผักอะไรก็ไม่รู้ แต่บ้านเราเรียกผักสีเสียด มันจะขึ้นตามทุ่งนา ก็ไปเอามีดแซะๆ เอา จะเป็นต้นอย่างเงี้ย คล้ายๆ ผักหนอกหรือ คล้ายผักหนอกหรือผักใบบัวบกนั่นนะ ยายเนาะ คล้ายกั๋น
นี่จะผักสีเสียดต่างหาก
ก็มันคล้ายกั๋นเป๋นลักษณะต้น เปิ้นฮ้องว่าลักษณะมันคล้ายกั๋น มันจะเป๋นเถาๆ อย่างเงี้ย เนี่ย เหมือนกั๋นเลยกับไอ้นั่นน่ะ กับใบบัวบก แล้วนั่น เครื่องประดับคุณนายเขา
นี่ของคุณนาย
เครื่องประดับคุณนาย กำลงกำไล น้องสาวฝากมาจากบ้านเชียงราย เครื่องประดับไม่ได้เอามาด้วย เครื่องแต่งตัวคุณนายแม่ กำลังดูใหญ่เลย ดู มีเครื่องประดับ ค่ะ คุณนายแม่กำลังดู เข็มขัดนาค เข็มขัดทองอะไรเขา เครื่องแต่งตัว เครื่องแต่งตัวคุณนาย คุณนายใส่แหวนทุกนิ้วเห็นไหมคะ
เครื่องแต่งตัว เข็มขัดเงินหาย มี
เข็มขัดเงินหายไป เราจำได้ด้วย น้องสาวฝากมาให้นะ จากที่บ้านเชียงราย
นี่เข็มขัดเงินนะ 1,000 ทองอันนาคอัน
มีเข็มขัดเงินทองนาค เขาบอกเงินหาย ไม่หายหรอก มันอาจจะหลงอยู่ทางไหน
ตรงนั้นแหละ หลงนั่นแหละ
ครบเครื่อง ใส่เลย ดูแหวน แหวนที่ใส่อยู่นี่อยู่แล้ว แหวนพระ เศรษฐีหมื่นล้าน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูเครื่องประดับแม่เขา ให้น้องสาวฝากมาจากบ้านเครื่องแต่งตัว
มาครั้งนั้นไม่ได้เอามา หาไม่เจอ ไว้ดีเกินไป
รีบมาไม่ได้เอามาด้วย กระเป๋าเครื่องประดับของเขา กระเป๋าถัก ของฝากมา น้องฝากมาจากเชียงรายนะคะ
เครื่องประดับไปวัด ของไปวัดเขา
เครื่องแต่งตัวกับผ้าซิ่นเขา แม่พวงกินแซ่บอีหลี สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สบายดีนะคะ แม่พวงกินแซ่บอีหลีนะคะ ขอบคุณเศรษฐีหมื่นล้านด้วย ของมาถึงตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ อยู่ข้างล่าง นี่เลิกงานเพิ่งเอาขึ้นมาค่ะ ขอบคุณค่ะ เลิฟสองค่ะ เลิฟเลิฟค่ะ มีผักฝากมาจากเชียงรายนะคะ ยังสดอยู่เลย ฝาก สวัสดีเจ้า เจ้า ขอบคุณเจ้าแม่พวง ของกิ๋นบ้านเฮานะ น้องฝากมาหื้อ มีผักสีเสียดตวย ต๋อนนี้ผักสีเสียดก่ำลังออกเนาะ กิโลกี่บาทแม่เฮาอะ
หมดนี่ 100
ถุงเนี่ย 100 น่าจะกิโลกะหา
ถึงหกก๋อง มันขายสามก๋อง 50
อ๋อ ขายเป็นกองกอง สามกอง 50 ทั้งหมดนี่หกกอง 100 บาทนะคะ ถุงเนี้ย ไม่ใช่ถูกๆ นะเนี่ย ผักสีเสียด เอานึ่งกับน้ำพริกห่าก็ลำเนาะ น้ำพริกห่าแห้งนะ
ถ้าเมื่อเอาร้อยเดียวกว่ามันเอา
เอาแกงก็อร่อย นี่ ผักสีเสียด โอ้ งามขนาด ยังงามอยู่เหมือนเดิม แห้ง
เขาละจะเอาตี้เอาบ่ฮดน้ำเนี่ย ปูเอ็มเนี่ย
เจ้า ลำดี ซื้อแบบตี้
ไม่รดน้ำ
ซื้อแบบตี้บ่ฮดน้ำเนาะ
เขาละจะบอกว่าเอาตี้บ่ฮดน้ำเนี่ย
อ๋อ บ้านน้องฮ้องผักขี้ขวาง
ผักขี้ขวางก็ต่างหาก น้องก็มี
แหละ อ๋อ แต่บ้านปี้ฮ้องผัก ออกขมๆ น้อยเนาะ อี่แม่ว่า ผักขี้ขวางเป๋นแหมอย่างนึ่งนี่หว่า อันนี้มันผักสีเสียด
ใบแหลม มันจะขมกว่าผักนี่
อ๋อ ถ้าผักขี้ขวางมันจะขมกว่านี่ อันนี้มันจะขมน้อยเนาะ ลำ แก๋งใส่หยังบ่ลำ
ใส่ปลาแห้ง ใส่ปลาทูเค็ม ใส่ไข่
ใส่ไข่หื้อหน้อย คั่วก่ะ นั่น
ไข่แก๋ง
นี่ลบเปิ้นฝากปลาทูเค็มมาตวยหน่อยน้อง เพื่อมาแก๋งกับผักสีเสียด มีปลาทูเค็มด้วย แล้วก็มะเขือส้มน้อย มะเขือส้มน้อยนี่ เอาดิบมานี่แล้วเนาะ มันมาสุกบ้านเฮาเด้ เป๋นพวงๆ ตี้นี่เนาะ ส้มน้อยแล้วก็มะเขือมื่น กระเจี๊ยบ อันนี้ก็พริก พริกทั้งนั้นเลย พริกสองถุง พริกแด้น่ะ พริกแด้โดน่ะ บ้านเฮาฮ้องนะแม่เนาะ
นี่แด้โด
แด้โด อันนี้แต่พริกแด้เม็ดยาว มันมีหลายอย่างนะ อันนี้เม็ดยาวๆ ถ้าจี้ฟ้ามันเป๋นจะนี่ อันนี้พริกหนุ่ม ถ้าจี้ฟ้ามันจะน้อย อันนั้นพริกแด้นั่นน่ะ พริกแด้เม็ดยาวนั่น ถ้าจี้ฟ้ามันจะเขียวๆ
เนี่ย บ้านเฮาว่าจี้ฟ้า
ใจ้ มันจะเป๋นจะนี่ แต่มันสั้น อันนี้ก็พริกแด้เนี่ย แอบยาวนี่ เนี่ยพริกแห้งดีนะนี่นะ พริกแด้โดคือพริกแด้โดหรือพริกกะเหรี่ยงนั่นน่ะ อันนี้ผักไทยหอมดวน บ้านเฮาฮ้องเนาะ ผักไทยหอมดวน มีงาตวย เนี่ยข้าวนึกงาเนาะ งานี่ต๋ำมาเรียบร้อยแล้ว
ต๋ำเรียบร้อย ข้าวนึกกั๋นเดี๋ยวชื่อข้าวสุกอันเดียว
น้องฝากมาหื้อ แม่นเจ้า ขยางอยู่เพ่ น้องสาวฝากมาหื้อ อี่แม่เนี่ยอยู่แต่ปี้เพ่ อยู่กรุงเทพฯ แต่ปี้เพ่นี่ เอาใส่กล่องนี่มา เศรษฐีหมื่นล้านก็ทักทาย สวัสดีค่ะแม่พวงนะคะ ก็ได้กิ๋นของบ้านเฮาอีกกำเนี่ย ป้อมต้นหอมนี่คือแต่ ฮากมันหอมดี ผักบ้านเฮามันหอมนะ หอมหอม มันกลิ่นหอมต่างจากผักป้อมตังเพ่นะ หอมแบบจื้นใจ๋นะ แม่นเนาะ ข้าวนึ่งงาน่ะเนาะ ข้าวใหม่น่ะเนาะ ต้องไปหาซื้อข้าวนึ่ง ข้าวเหนียวใหม่มาก่อน เอามานึ่งงากิ๋น ผักป้อมนี่มันหอมคนละอย่างกับผักป้อมตังเพ่น่ะแม่ เพราะกะ มันจะหอมลึกเข้าไปในหัวใจ๋ ว่าบ่ถูก
นี่ยังเป๋นผักป้อมใหญ่นะ
ผักป้อมใหญ่แต่ก็ตึงหอมแม่ มันคนละกลิ่นกับตังเพ่ เพราะกะ แม่ แม่ เด็ดต้นหอมละ เลาะเอาใบเหลืองขว้าง หน้าบ้านนี่ลมเย็น หอมป้อมเมืองหอมเจ้า อันนี้มันน่ะเป๋นพันธุ์ใหญ่นี่ ถ้าของเมืองเขาจะหอมเดี๋ยวนี้ แต่อันนี้ก็ตึงหอมอยู่ หอมกว่าตี้เฮาซื้อตังเพ่ มันจะคนละกลิ่นกั๋นนะแม่เนาะ แปลกเนาะ ของบ้านเฮามันก็แหมกลิ่นนึ่ง
ของบ้านเฮาก็อย่างนึ่ง
แม่นะ
ของบ้านเฮาตึงเหมาะ
ของบ้านเฮาตึงเหมาะเลยแม่ว่า
ของกรุงเทพฯมันมาหลายทิศหลายทาง มันก็เหมาะอยู่ตี้เปิ้นลกไว้ใหม่
เปิ้นก็ปลูกต๋ามหมู่นี่เนี่ย นี่มันของบ้านเฮา เด็ดรอบต้นหอมขว้าง เด็ดขว้าง ลองผักหอมต้นหอม กึ๊ดเถิงตี้เฮาขายต้นหอมเนาะ
เนาะ
แป่งต้นหอมเนี่ย มัดนึ่งใหญ่ๆ 7-8 บาท มัดกิโลนึ่ง
เออ ย่าปู่บ่ไปแล้ว ย่าสนบ ย่าปู่ไปขายผัก ย่าปู่ค้าน ไข่เน่าตึงวันนี่ ได้เงิน โธ่
มันก็เหมือนเฮานั่นน่ะ
เนาะ
แป่งกะหล่ำ ผักกาดขาวเน่า เออ วันนี้ได้กิ๋นของดีของลำละ อันนี้ก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ อันพริกนั่นก็เอาใส่ช่องฟรีซไว้แม่ พริกหนุ่มก็เอาคั่วมันขว้างเหีย มันเหมือนจะเน่าแล้วมั้งอัน แล้วก็เดี๋ยวเฮามัดใส่ปากใส่ถุงใส่ช่องฟรีซไว้หมด ใส่ช่องฟรีซไว้มันจะคงรูปเหมือนเดิม เอาออกมากิ๋นก็จะได้นี่ ถ้าไว้ตังนอกจะได้มันก็ตึงเน่านะ อันพริกแด้หน่วยแดงๆ ก็เก็บไว้เดี๋ยวต้ม แล้วก็เอาไปตากเป๋นพริกแห้งของมันกิ๋นบ่ตันก็ มันมีสีแดงนัก เด็ดคั่วพริกหนุ่มขว้าง ใส่ถุงมัดปากใส่ช่องฟรีซไว้ กิ๋นได้เมิน
เออ บ่ได้อันนี้ บ้านเฮาเมินเนาะ ปอบ่คุ้นต๋าเนาะ หลายปี๋แล้ว
ยายยังแค่ 4 ปี๋ ของเจ้านี่ 36 37 ปี๋ละ
ปอบ่คุ้นต๋าอย่างนั้นเนาะ
ยายเพิ่งมาได้ 4 ปี๋อยู่กรุงเทพฯ บอกว่าไม่คุ้นตากับของบ้านเรา แต่แก้วมาอยู่นี่ 36 37 ปี๋แล้ว เมื่อก่อนอะ บอกให้แม่ฝากของมาให้ละ แม่ก็จะบอกว่า โอ้ คือเขาอยู่นู่นเขาก็ธรรมดาเนาะ พอแกมาอยู่นี่แกถึงรู้ว่า อ๋อ มันหากินยากจริงๆ ของบ้านเรา เมื่อก่อนบอกแม่ฝากมา แม่บอกของพื้นๆ จะฝากมาทำไม หารู้ไว้ว่ามันอยากกิน คนอยู่กรุงเทพฯ อะ แม่มาอยู่ถึงรู้ เมื่อก่อนแม่ก็จะว่าอยู่ กินแต่ของผักอย่างเงี้ย ที่นี่เขาเบื่อกัน
บ้านเฮามันแก่แต่
แต่เราอยากกินไง ให้ฝากมา
มันเป็นความยึดมั่นทำมา
นี่น้องก็เลยฝากมาให้เลย พริกแดงเอาออกก็กับแม่ตากเป๋นแห้งๆ มันนัก เอาแดงๆ ไว้ ไว้ตาก เดี๋ยวก็พริกสีแดงเอาไปต้มหรือเอาไปนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ถึงเอาไปตาก มันจะไม่เป็นเชื้อรา พริกแห้งอะ คนสมัยก่อนเขาทำแบบนี้แหละ คนบ้านเราไม่มีเตาอบ เตาย่าง เตาผิงอะไร ก็เอาพริกมานึ่งหรือต้มก่อน มันจะแดงเสมอกันนะคะ พริกสีแดงอะ แล้วเราก็ไปตากแดดสองแดดแรงๆ สองแดดก็แห้งสนิทแล้ว เราตากเองอะปลอดภัย สะอาดไว้ใจได้ เดี๋ยวก็ล้างก่อน ล้างแล้วต้ม แม่อ้อย สวัสดีค่ะแม่อ้อย แม่นะ วันนี้อี่แม่ต๋ำน้ำพริกแห้งหั้น น้ำพริกป๋าแห้งหั้น
ต๋ำมัน ต๋ำมะเขือตวย ซุปมะเขือ
ต๋ำมะเขือตวยไว้แม่ ต๋ำมะเขือเหลือเจื้อเพ้อ นั่นซื้อมะเขือกรอบมา ขอบคุณค่ะแม่อ้อย พอดีอะ แม่ต๋ำมะเขือนะ จะได้กิ๋นนี่ กิ๋นหอมดวนกับ หรือสะระแหน่กับซุปมะเขือเลย ผักสีเสียดอร่อย เอาไว้แกงพรุ่งนี้ ยายบอก มันยังสดอยู่ เนี่ย พริกสีแดงเด็ดขั้วออกนะ ต้มก็ได้ ตั้งกระทะแป๊บเดียว ต้มให้เขาสุกแล้วค่อยเอาไปตาก มีอยู่ถุงหนึ่ง ไปทำพริกแห้งกินเองเลย ของฝากจากเมืองเหนือ นี่นั่งเก็บ
อันนี้มันบ่แดง อันนี้มันขาว
พอละ บ่แดงบ่ต้องเอา เอาแดงล้วน มีปลาเค็มไว้ด้วย
ปลูกจะแกงให้กินยังอร่อยอร่อยเลย
ไว้ใส่ขยะ
แม่ว่าเอากับตำเสียจับเอาเลย
อ๋อ สะเหลียม สะเหลียมลวกมาเรียบร้อยแล้ว สะเดาน้องลวกมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะพามาดูไอ้นี่ มาดูกับข้าวที่แม่ทำไว้ มีซุปมะเขือ นี่ตำมะเขือ แล้วก็นี่ ผัดกะเพรา แล้วก็น้ำพริกปลาย่างเมื่อวาน ยังเหลือกินไม่หมด น้ำพริกปลาย่างแล้วก็มะระขี้นก ต้ม มะระขี้นกยักษ์นะคะ ใหญ่มาก อันนี้ลูกนึงตัดครึ่ง โอ้ ตำมะเขือ กินกับสะเดาลวก แล้วก็กินกับสะระแหน่นะ อร่อย เพิ่งเลิกงานมาค่ะ เลิกงานมาก็เจอพัสดุพอดี เอามาให้แม่ แม่อยากกิน เด็ดพริกละ เด็ดขั้วพริกละ เดี๋ยวเอาไปต้มนิดนึง เดี๋ยวก็ตากไว้ สองแดด แห้งเรียบร้อย ตอนนี้หน้าหนาวแดดแรง ได้พริกแห้งไว้กิน ผักสีเสียดของเรา สวยมากเลยนะพริก แดงดี นะ โอ้ ปลาทูเค็ม นี่ไง ปลาทูเค็มไว้มาแกงใส่ผัก เสียงนกร้อง โอ้ ผักสีเสียด นี่เลย ล้างดีๆ เลย ผักกินกับซุปมะเขือ ชอบมะเขือเนี่ย มะเขือส้มนี่ใส่ส้มตำก็อร่อย ใส่น้ำพริกก็อร่อย ใส่ขนมจีนน้ำเงี้ยวน้ำพริกอ่องอร่อยทั้งนั้นเลย ของกิ๋นบ้านเฮา เลือกเอาเต๊อะนาย เป๋นของปื๊นเมือง เป๋นเรื่องสบาย ล้วนสภาพหากมี ฟังหื้อดีเน่อ ฟังใค่อยากจ๋นเผลอ มากลืนน้ำลาย แก๋งมะคอดก็มี แก๋งอ่อมจิ๊นหมู นี่ สวยแดงแป๊ะเลย ได้เก็บ มีลูกเน่าก็ มีลูกเน่าก็เอาทิ้งไป
อ๋อ ใส่อันจำริดได้ก่อนนี่
ได้อยู่
ใส่จำริดเถอะ
เทศใส่ช่องฟรีซทั้งหมดนั่นนะ เนี่ย ทุกอย่างใส่เป็นถุงเป็นถุงอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวไปใส่ช่องฟรีซไว้ เดี๋ยวเวลาจะกินเราก็เอามาล้างน้ำแล้วก็ทำกินได้เลย สดเหมือนเดิม แต่ผักเอาไว้ไม่ได้ น้ำตายนึ่งไม่อร่อย ผักเอาไว้ช่องธรรมดา เยอะมากๆ เลยนะ 100 บาทอะถุงเนี้ย ผักสีเสียด ผักสีเสียด ออกขมนิดๆ
เนาะ
กินยา
หวานนี่ล้างปากเนาะ เค็ม ปลูกก่อนก็ตาก
ล้างแล้วก็ตากให้แห้งๆ เลย ปลาทูเค็ม มันจะได้ไม่แฉะ ไม่กลิ่น ไม่เหม็นโอ แล้วก็ค่อยเอาใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้ ให้มันแห้งแบบ แห้งแบบแข็งอย่างกับหินเลยอะ เวลาเอาไปย่างกินก็อร่อย ถ้ามันแข็งๆ อย่างนั้นอะ เนี่ย งาดำก็ตำแล้ว เอามาคลุกข้าวกิน คลุกข้าวนึ่ง เป็นข้าวคลุกงา ข้าวตำงา อันนี้ยังสะเลียมลวก สะเดาลวก สะเดาบ้านๆ ของเรา
สวยๆ ด้วย
กินกับซุปมะเขืออร่อยเลย กลิ่นหอมมาเลย นี่มาตั้งแต่เย็นวานแล้ว ยังสดอยู่เลยนะ นี่ สะเดาใหม่ๆ ภาษาเหนือเรียกสะเลียม กินกับแกงขนุน กินกับน้ำพริก กินกับซุปมะขงมะเขือได้หมด แล้วนั่นเลย ภูมิใจนำเสนอมาก หอม ผักชี โอ้ย เอ้ย ประตูปิดปัง อ๋อ มีที่กั้นไว้
เดี๋ยวจะไปล้างใส่ซุปมะเขือ
ใส่ซุปมะเขือนิดนึงค่ะ ค่ะ วันนี้แก้วก็ขอขอบคุณมากๆ นะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณคุณสิริพรหรือแม่อ้อยนะคะ ขอบคุณแม่พวง ขอบคุณเศรษฐีหมื่นล้านค่ะ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ชมนะคะ สวัสดีค่ะ